โครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ตอนนี้ก็หลายคนก็นะครับทราบผลแล้วว่าคุณสมบัติผ่าน ก็ไปยืนยันตัวตนกันหลายล้านคนแล้ว แล้วก็มีสิ่งหนึ่งก็คือเรื่องการบรรเทาภาระค่าน้ำค่าไฟนั่นเอง คนที่ได้สิทธิ์นะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้น ต้องไปลงทะเบียนรับสิทธิ์ เพื่อบรรเทาภาระค่าน้ำค่าไฟ ใหม่ทุกคนนะฮะ และเริ่มลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า มีนาคมเป็นต้นไป คุณสมบัติก็คือต้องคุณสมบัตินั้นผ่านในส่วนของโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนนะ ผ่านแล้วก็ต้องยืนยันตัวตนแล้วด้วย นะครับ ต้องย้ำก่อนนะว่าบางครอบครัวเนี่ย มีสามีภรรยาบุตรนะได้สิทธิ์สมมติ สองสามคนเนี่ย แต่ในส่วนของการบรรเทาภาระค่าน้ำค่าไฟเนี่ยนะครับ หนึ่งครัวเรือน หนึ่งรหัสประจำบ้านก็คือหนึ่งสิทธิ์นะ คือบ้านหลังนึงเนี่ยใช้สิทธิ์ได้คนเดียว ส่วนค่าไฟก่อน รอบนี้ไม่ต้องออกไปก่อนแล้ว ถ้าใช้ไฟไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อเดือน เดือนนั้นบิลค่าไฟจะแสดงยอดเป็นศูนย์เลย เพราะฉะนั้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป คนที่ยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้ว ก็ไปลงทะเบียนซะ นะครับ คนที่อยู่ในพื้นที่กรุงเทพก็การไฟฟ้านครหลวงนะ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม อี เอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สายด่วนก็ หนึ่งหนึ่งสามศูนย์ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็ ดับเบิลยู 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 ดอท พี อี เอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สายด่วนก็ หนึ่งหนึ่งสองเก้า ส่วนค่าน้ำประปานะครับ เดิมเนี่ยเหมือนกันต้องใช้น้ำประปาเนี่ยไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อเดือนนะ และภาครัฐจะช่วยเหลือ หนึ่งร้อย บาท ไอ้ส่วนที่เกินร้อยออกเอง รอบนี้ก็เหมือนกันเขาก็สนับสนุนเลย เราไม่ต้องออกไปก่อนแล้วนะครับ แต่ต้องลงทะเบียนใหม่เช่นกันนะครับ การประปานครหลวงก็สายด่วน หนึ่งหนึ่งสองห้า นะ การประปาส่วนภูมิภาคก็สายด่วน หนึ่งหกหกสอง หรือจะไปลงทะเบียนที่การประปาส่วนภูมิภาคทั้ง สองร้อยสี่สิบสาม สาขาได้เลยนะครับ และต้องรีบด้วยในการลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์บรรเทาภาระค่าน้ำค่าไฟนะ ในส่วนของการไฟฟ้านครหลวงและการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค นะครับ ถ้าท่านไปลงทะเบียนใช้สิทธิ์ ก่อนวันที่ แปด เมษายน ก็คือภายในวันที่ แปด เมษายนเนี่ยนะท่านผู้ชมครับ และถ้าในส่วนของสวัสดิการสัมปทานกองทัพเรือ ภายในวันที่ ยี่สิบ เมษายน ท่านก็จะได้ใช้สิทธิ์บรรเทาภาระค่าไฟ ตั้งแต่เดือนเมษายนเป็นต้นไปเลย ส่วนถ้าไปลงทะเบียนใช้สิทธิ์นะครับกับการประปานครหลวงและการประปาส่วนภูมิภาคภายในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม นะครับ ท่านก็จะได้ใช้สิทธิ์บรรเทาภาระค่าน้ำประปาตั้งแต่เดือนเมษายนเป็นต้นไป แต่ถ้าเกิดว่าลงทะเบียนหลังจากนี้นะเช่นท่านไปลงทะเบียนกับการไฟฟ้านครหลวงหลังวันที่แปดเมษายน สิทธิ์เดือนเมษาท่านก็ใช้ไม่ได้นะต้องไปใช้เดือนพฤษภาต้องถัดไปอีกเดือนหนึ่ง เพราะฉะนั้น สิทธิ์นะครับโครงการสวัสดิการแห่งรัฐ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รอบใหม่จะเริ่มตั้งแต่หนึ่งเมษายน ใครอยากจะใช้สิทธิ์ นะครับ บรรเทาภาระค่าน้ำค่าไฟตั้งแต่เดือนเมษายนก็ต้องไปลงทะเบียนภายในเวลานี้แหละ ส่วนคนที่ได้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบเก่าอยู่ประมาณ สิบสาม ล้านคนเศษๆ ก็เขาก็ฝากบอกมานะว่าให้ชำระค่าน้ำค่าไฟรอบบินเดือนมีนาคมเนี่ยภายในวันที่ สามสิบ เมษายน เพราะสิทธิ์นะครับรอบเก่าเนี่ยจะสิ้นสุดเดือนมีนาคม ซึ่งในส่วนค่าน้ำค่าไฟเนี่ยต้องจ่ายไปก่อน และเดี๋ยวจะได้คืนเนี่ยนะครับในส่วนของคนที่จะได้รับนะครับส่วนลดเนี่ยนะจะได้คืนในเดือนถัดไปเพราะฉะนั้นรอบบินของเดือนมีนาคมเนี่ยเขาบอกอ่ะรีบจ่ายนะภายใน สามสิบ เมษายน ส่วนสิทธิ์รอบใหม่เนี่ยอย่างที่บอกครับไม่ต้องจ่ายออกไปก่อนแล้วนี่ จนถึงณปัจจุบันวันที่ สามสิบ มีนาคมเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ คนที่ลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยนะครับก็ยืนยันตัวตนไปแล้วประมาณ เจ็ดล้านหกแสนรายในส่วนของคนที่คุณสมบัติไม่ผ่านตอนนี้ก็ยื่นอุทธรณ์ไปแล้วประมาณ เก้าแสนห้าหมื่น ราย นี่แหละครับในส่วนของโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ย้ำ